เธอบอกเธอเป็นแพทย์หลวงนะครับแพทย์หลวงของสภา
ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็ขังผมไว้ในรถกะว่าจะถ่วงน้ำนะครับ
เดี๋ยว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 หมอไม่ได้ทำแบบนั้น
อ้าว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 รถกูอ้าว อ้าว
ได้ยินเหมือนกันดังมาก
ดังมาก เฮ้ย ไอ้ไอ้กูไปกูไป
ใครอะ
ใช่อะไรคะ
ใครอะ เฮ้ยเดินไอ้ไก่อย่างนี้หมอหมอย้อยแน่
เธอขังผมไว้ในรถ
หมอเป็นเป็ดเอ้ยไม่ใช่
สวัสดี
ไม่ใช่ไก่สวัสดีค่ะช่างไม
อันนี้อันนี้คือ
เคิล
เฮ้ยช่างอะไรช่างอะไร
อันนี้คืออะไร
ดูการแต่งตัวด้วยอื
เขาเป็นตำรวจเขาเป็นตำรวจมา
อ๋อสวัสดีค่ะคุณตำรวจสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่แต่บางทีเขาลำตรวจเหมือนกันนะ
ใช่ข้าจะไปลำที่อื่นอะไรของเองวะ
คุณคือตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่โอ้โหเห็นอย่างนี้เป็นเป็นพันลงหรือเปล่า
พอดีเขาเขาบอกผมไว้ว่าเวลาเกิดมีเรื่องร้ายเกิดภัยอันตรายภายในตัวให้แจ้งที่ตำรวจนะครับผมสามารถ บอกได้ไหมครับ
มีอะไรว่ามาสิ
แม่นางคนนี้ครับสีขาว
แม่นาง ไม่หมอ
มันทำอะไรเขาทำอะไรเจ้าอ่ะฮะ
เธอบอกเธอเป็นแพทย์หลวงนะครับแพทย์หลวงของสภา
ใช่ ค่ะ
แล้วเธอก็ขังผมไว้ในรถกะว่าจะถ่วงน้ำนะครับ
เดี๋ยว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 
หมอไม่ได้ทำแบบนั้น
อ้าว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 รถกูอ้าว อ้าว ขอยืมรถไปปฏิบัติงานหน่อย ขอยืมรถไปปฏิบัติงานหน่อย เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
มีคนแจ้งว่ารถสภาสีแดง หายไปตรงเอ่อสยามนะครับ
ไม่วิ่งตาม
ครับเพิ่มเติมครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ
รถสภานะคะรถสภา
บี เอ็ม ดับเบิลยู สีแดงครับ
คุณต้องแจ้งในวอลไหม ทำป้ายทะเบียนได้ไหม
เอ่อป้ายทะเบียนอะไร
จำป้ายทะเบียนรถตัวเองไม่ได้เหรอ
อนุญาตกลับไปหาฮาเดสตอนนี้เนี่ยค่ะเออฮาเดสเรียกตัวแล้ว ฮาเดสฮาเดสหมอยืมรถมา
ครับขอบคุณค่ะ
เอ่อรถ เอ่อสภาสีแดงอยู่หน้าสภา
โอ้เมื่อกี้บอกแล้วแต่เมื่อกี้
เขาถามหา
เดี๋ยวหมอเอ่อขับไปอีกรอบนึงที่สยามเจอกัน
อีดูรถอยู่ไหน
ออนไลน์
อ้าวไม่ใช่ไอยูนี่หว่าไอยูขโมยรถตำรวจชิบหาย
ลุงจำป้ายทะเบียนรถได้ไหม
เอ่อ โอ อี คิว เจ็ดเก้าหนึ่ง
โอ อี คิว เจ็ด
เอาใครเอา
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขโมยรถที่ที่เจอที่สยามไปไหนอ่ะ
พาตัวไปสอนอแล้วครับ
กำลังเอาผู้ต้องหาไปที่สอนอครับ
เร็ว ไล่ ไล่ ไปเร็ว โอ้โห
รถสภาสีแดงเจอแล้วนะครับ
รถเรา
อ้า รถนี้มันกากจังโว้ย
เอ้ย
รถนี้มันมีพวงมาลัยเลี้ยวไหมเนี่ยแข็งชิบหาย โอ้โห
ทำยังไงดีล่ะทีนี้
ลงรางน้ำไปแล้วครับ
เรา
ซ่อนแน่
สกัดจับไหม
ไปซ่อนแน่เราไปซ่อนแน่
จับไหม กัดจับไหม
อืมไอเด็กนี่มันร้าย แม่มาถึงกูก็เจอเรื่องวุ่นเลยเว้ย มันอยู่ไหน กูจะยิงให้ตูชากันเลยทีเดียว ไม่อยู่เว้ยไม่มันต้องวนๆอยู่แถวเนี่ยแหละข้าว่า
อ่ะฮะ เขาไม่รู้หรอกว่าเราขับรถคันเล็กคันนี้อยู่
ถูกต้อง
ใช่
ข้าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาขับไอ้คันนี้ ดีจริง
เหินไปแล้วเหินขึ้นไว
เขาอาจจะอยู่สยามหรือเปล่า
ๆอ่าไปไป เฮ้ยนี่มันวันอะไรกันเนี่ยเอ้ย
วันนี้มันพฤหัส
ข้ารู้ นี่ ไอ้หนูนี่ก็เจนตรงแล้วมันอยู่ไหน โอ้โห
โอ้โหลุง โอ้ มือเข้ามาเลยเมื่อกี้หนูเห็นอยู่
ไหนวะ ไอ้ มาที่ก็ปวดหัว
นะ
นะ
จะได้รถคืนไหม
เออข้าก็คิดอยู่ กูว่าเรียบร้อยทำงานวันแรกรถโดนขโมย แหม่ ชีวิตการเป็นตำรวจคงจะอยู่อีกนานดูทรงละ
นั่นสิลุง น่าจะต้องไปอีกนานเราเป็นตำรวจนะ แต่ว่ามาวันแรกก็โดนไปรถแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เจ๊มีเบอร์ไอยูไหม
ไม่มีไม่มี
จิบหาย
เจ๊ผมไม่มีหรอกครับไม่ไหวสิบหนึ่งก็ไหวครับเจ๊ผม
มาถึงตรงขโมยรถตำรวจ
ลงสาม
อีหนูนี่มันร้ายจริงๆมันยั่วด้วยมันยั่ว ขับวนอยู่ไหนวะ
อ้าวลุงไม่ล็อกรถมันหลังถ้าลุงไม่ล็อกรถหนูจะปรับลุง
เอาใครจะไปรู้หน้าใสตาซื่อหน้าซื่อตาใสมันจะขโมยรถอะ อืม
หน้าใสตาซื่อจะดื้อได้ไงใช่ไหม
เออใช่
นี่ไงก็เลยต้องมาขับคันเล็กเนี่ย
ตำรวจตำรวจชนทีครับ
เออนั่นแหละ
หาไม่เจอด้วย
เรียบร้อยเอารถข้าไปงัดแงะขายอะไรแล้วมั้งดูทรง อะไรกันวะเนี่ย
เราเขาอยู่ร้านข้าวหรือเปล่า
อ่ามีเหตุผล
ใช่ไหมอาจจะหิวข้าว
ใช่แล้วใคร
รถพวกเราไปกินข้าว
แล้วใครมาร์กอะไรวะเนี่ย
เป็นไปได้
อืมเฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่
ไอ้รถคันนี้เนี่ยมันก็เลี้ยวยากเลี้ยวเย็นจริง
ๆ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจอด อ๋อ
ไม่มี เราต้องหาให้เจอก่อนที่ตำรวจเขาจะสงสัย เราจะได้ไม่มีมลทิน
ลุงขับคันนี้หนูสองคน ตำรวจคนอื่นเห็นเขาไม่สงสัยเลยลุงไม่สงสัยเลย
เอ้ย ไม่สงสัย
ไม่มีสงสัย
เอ็งไม่พูดข้าไม่พูดใครจะรู้วะ
ไม่มีใครรู้
เอ๊ะ
ใช่ลุง
ถูกต้อง
ต้อง
ขอบคุณหกสิบเก้าดวงขอบคุณห้าสิบดวงครับ ระหว่างนายอำเภอนายกหลงทางมาสภาที่อะไรขับว่ากัน โอ้โห
คนตรงนี้สามรอบแล้ว
เออกำลังคิดอยู่จะไปทางไหนดีวะ
เด็ก station สยาม
อืม
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถได้ โดยออกทางประตูด้านซ้าย
อืม อืม อู้
โอ้โห เอาลุง
อุ๊ยบอกว่าอย่าเจอตำรวจแต่กูเสือกขับชนตำรวจที่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
มันตามมันตามไม่ตามไม่ตามไม่ตามกูขับหนีมัน
ตำรวจ
นี่กูกลายเป็นโจรแล้วเหรอเนี่ย
คิดว่าเขาไปไหน
นี่กูเปลี่ยนจากตำรวจกูเป็นโจรแล้วกูจะหนีตำรวจทำไมเนี่ย
ลุงคิดว่าลุงคิดว่า ผู้ต้องหาเขาเมื่อกี้เขาจะไปที่ไหนได้อีกอะลุง
อ่าเมื่อกี้เราเจอเขาที่ไหนนะโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ แค่โรงพยาบาล เดี๋ยวเขาจะไปโรงพยาบาลอีกรอบ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าโรงพยาบาลบ่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ก็ต้องไปดูที่โรงพยาบาล
เอาโอเค
เริ่มจากตรงนั้น
ไป
เฮ้ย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 
อุ้ย
ใช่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 
ใช่เปล่า ทะเบียนไม่ใช่
โอ บี อี เจ็ดเจ็ดสามใช่ ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ อี คิว โอ วี อี โอ้โห หนูนี่ก็เข้าข้างตัวเองซะด้วยไม่ใช่ โอ อี คิว โอ อี คิว ไม่ใช่ โอ บี อี โอ อี คิว เจ็ดเก้าหนึ่ง
โอ อี คิว เจ็ดเก้าโอเคลุงหนูเจอหนูแจ้ง
โอเค ได้แจ้งใครก็อยู่กันสองคนจะไปแจ้งใครล่ะ
อ๋อหมายถึงแจ้ง เห็นแบบ
อ๋อโอเค
มองกระจกหลัง
โอเค
อ่า
อ่า รถข้าสงสัยโดนถอดอะไรข้ามเรือ
หนูว่าโดนข้ามไปอีกฟากหนึ่งใช่
ข้ามฟากไปแล้วมั้ง เออ
อ๋อลุงจะกลับยังไงกันทีนี้
แม่
สอนอไม่ได้นะวันนี้ถ้าไม่เจอรถ
อืมจริงอุ๊ยป้ายสุขุมวิท
คนคนนั้น
คุณคุณนะ
เอ้ยสุขุมวิทเหรอ
เออนี่ไง
อ้า ว
ไอ้นี่ก็ยังปั่นไม่เลิก ไอ้ตัวสวย
เฮ้ย ยืนอยู่กลางถนนนะลุง
เออ ดูจากชุดไม่น่าคุยด้วยจริงๆ ไอ้ดุมนี่ก็ขยันปั่นเหลือเกิน
เราบอกนะครับ ตำรวจคนไหนจะลองฝึกมาฝึกไล่ฝึกเหินมาหน้าสอนอเลยครับ
อืม
สองครับ
ก็อยากฝึกนะ แต่รถหายว่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ จะกลับสอนอได้ไงเราจะบอก อะไรอ่ะรถหาย
เออง่ายดิเราจะมีหน้ากลับไปสอนอได้ยังไง
เจ้าหน้าที่ยังไงรถหายอ่ะจะต้อง
ใช่ ใช่ จะมีหน้ากลับไปสอนอได้ยังไง ขับออกไปมาเซราติขับกลับมาเป็นรถปุ๊กปิ๊ก กูละเชื่อ
เอ่อมีมาอีกไหมครับ
เดี๋ยวไปครับเติมน้ำมันรถแป๊บนึงครับ
ตอนนี้ครบสี่แล้วครับ
โอเคมาลองดูครับ
เป็นไง
เปิดไซเรนด้วยนะครับ
โทษทีฮะไอ้มันอยู่ในโทโซ่หรือมันอยู่ในไอ้นี่นะอยู่ในทีเชิ้ตนะไอ้เสื้อโปโลที่บอกครับ
อเดส
ให้เลยดิ
ผมได้บินแรกอ่ะ
มีเบอร์ไอยูหรือเปล่า
มีครับอายุทำไมไปทำอะไรหรือเปล่า
มันขโมยรถตำรวจค่ะนะเซ่
มีใครได้ยินไหมครับ
ใต้สะพานครับใต้สะพาน
มาหน้าสะพานเลย
เออหก
ได้ยินไหมฮะ
เจ็ดศูนย์
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ออกซ้ายออกขวาครับ
แต่โทรอยู่ ไม่รับด้วย
อือหือ
เอาข้างล่างครับผม
เรียบร้อยครับผมมากครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ค่ะ
ตอนนี้เหินขึ้นข้างบนแล้วครับ
น้องเขาค่ะ
เป็นแม่เอ่ออายุ
แม่เขา
ทางไหนครับ
เขาก็เอามาคืนลุง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
กูควัก
ขึ้นมาข้างบน
เลย
ใจเย็นๆน้องยังเด็ก
โอ้โหนี่มันเด็กนรก
ใช่นะน้องเขาอาจจะยืมรถไปกินข้าวเฉยๆหรือเปล่า
อืมเองก็คนดีอืม
ถ้า ถ้าเราถ้าเรา เขาอาจจะยืมไปกินข้าวเฉยๆแหละ
อืม ก็เป็นได้
ใช่ไหมใช่ไหม
อือหือ ครับ สวัสดี
ดีค่ะ
เห็นไหมไม่เคยเห็น
ยินดีที่รู้จักครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะคะ
อยากอยากครับสวัสดีครับผมลูก้าครับผม
ลูก้าสวัสดีครับผม
เออ
ได้เลยครับ
เอ้ย อะไรวะนะ
อะไรก็อะไรครับเนี่ย
นั่นไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไอ้โด สวัสดีคุณตำรวจ รถข้าโดนขโมย
อ้าวใครอ่ะ
มันเป็นไอเด็กผู้หญิงชื่อไอยู
ใช่รถเราไหมลุงใช่รถเราไหม
ไม่ใช่ นี่รถของตำรวจเป็นผู้หญิงใส่หมวกแบบว่า แบบว่าเนี่ยยังไงนะ ถักเปียสองข้างสีเหลือง
ถักเปียสอง
ด้วยเหรอลุง
สีเหลืองโอเคครับลุง ทะเบียนอะไรอ่ะ
O B E
O B
O E Q โอ้โหเฮ้ยอีกไปจำรถคันนั้นมาทำไมคนละคันกันเลย โอ้โห แล้วก็ตอบอย่างมั่นใจ
เราเรียกอะไรนะ
O E Q เจ็ดเก้าหนึ่ง
O E Q เจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
ใช่เขาอาศัยจังหวะที่ข้ากำลังไต่สวน คนมีพิรุธอยู่ ย่องมาเปิดประตูรถแล้วขับเลย ว่าไงฮาเดส
ได้คืนยังครับ
ยังเดก็อยู่นี่ด้วยกันเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม
อ่าเอามา
นี่ไง
อายุ
สอนอครับอยู่ไหนกัน
ปิ้ว
สอนอครับ
ครับผม
โอเคไปเจอสอนอครับ
ดีครับพี่ไอเอ่อเสื้อตำรวจที่บอกอะครับ มันมันอยู่ใน torso หรือมันอยู่
อยู่ใน torso ครับอยู่ใน torso
บอกหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้ากำลังออกจากโรงพยาบาล
ไล่หาอยู่ยังไม่เจอเลยฮะ
แล้วกำลังจะมาที่สภาเพื่อมาส่งอีหนูเนี่ยแหละ
ครับ
ไอ้หนูไอยูเนี่ยแหละกำลังแล้วก็แวะคุยตามทางเจอหมอย้อย
อีกคนไหมครับ
แต่กำลังคุยอยู่นั้นข้าก็เลยไว้ใจ ให้ยูนั่งอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ดีขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ขับไปเลย
อ่าตรงที่ผมลงไปตรงนั้นเขาเรียกว่า
คือ
ท่อระบายน้ำหลังสอนอนะครับ
เออไก่เกลี่ยอะไรได้ไหมคะ
ของไม่อั้นครับ
อ่าวศูนย์ครับ อันนี้คือมีหมอมาแจ้งคดีเหมือนมีคนโดนอุ้มอะครับ แล้วก็ไหลไปคนละที่คือตอนนี้หมอพามาที่สอนอแล้วครับ คือให้ชุบที่สอนอได้เลยไหมครับ
เราพาไปดูตู้เดสตามมา
ได้ได้เดี๋ยวพาไปฮัลโหลเออไก่เกลี่ยครับครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวไก่ไก่เกี่ยวเรื่องแป๊บเออไก่เกี่ยงไก่เกี่ยงอะไรได้ไหมครับ
เป็นไรคะ
โอเค
ไม่เป็นไร
ถ้าสำนึกผิดอย่างนี้ก็ดี เห็นว่ายังเป็นเด็กอยู่นะ
ขอโทษพี่ตำรวจเร็วๆ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษว่าย่อดีๆ ไม่ใช่ย่ออย่างนั้นว่าย่อดีๆเลย
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ขอโทษด้วยครับคุณตำรวจนี่ชื่ออะไรคะ
ก็ลุงไมเคิลนั่นไง
เอาเหรอเอ้ยลุงไมเคิลเดชขอโทษเดี๋ยวเดชจะดูแลลุงให้ดีกว่านี้ครับ
ฮะ
ครับ
ดีมาก
เอาเลยไหม
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น
ให้เด็กมันโตก่อน
มาอยู่กับมาม่าก่อน
ปล่อยเด็กมันโตลุง
อืมปล่อยเด็กมันโตก่อนแหมเล่นกูขนลุกเลยเมื่อกี้ไปแยกย้ายเจอกัน
ครับ
ปวดขี้แหละดูออก
เจอกันครับนะ
เจอกันครับ
เน็ตมามาดูตู้
ครับมา
ว้า
เรียบร้อย
นายอำเภอขับรถอะไรเนี่ย
โทษทีเอ่อเครื่องมันแรงไปหน่อยโทษที
เมื่อกี้ผมเห็นนะครับ
สาวๆเลยเราล่ะ
นี่คือนี่คือการตักเตือนข้อหาขึ้นรถแล้วชอบแอกอืม
จดอันนี้ต้องจดอันนี้ต้องจด
ไม่เอาทรงเลยนะ
ที่หนูเก็บคองอเข่าไม่ทันเลย
เก็บคองอเข่าซะด้วย
อ่ะโทษทีหนูเอ้ยเจอกันพอหนุ่มทุกคน see you
เจอกันครับเจอครับนะ
สวัสดีครับ
Everything you know is in your mind.